รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่กระเทาะเปลือกคอร์รัปชันกับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับคุณผู้ชมครับสังคมทั่วโลกนะครับในตอนนี้ทั่วทุกประเทศนั้นมีความต้องการครับที่จะขจัดปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันครับเพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเป็นสาเหตุของการเหนี่ยวรั้งครับให้ประเทศต่างๆนั้นไม่เกิดการพัฒนาครับแล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ในประเทศนั้นๆด้วยครับกับการลงทุนต่างๆด้วย ซึ่งมาที่ประเทศไทยเองนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการเร่งดำเนินการครับเพื่อที่จะให้มีการทำงานครับในภาพรวมให้การทุจริตคอร์รัปชันนั้นหมดไปจากสังคมไทยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะมาสร้างเครือข่ายภาคประชาชนนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญในวันนี้ครับต่อการที่จะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนให้การขจัดสิ้นซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันนั้นหมดไปจากสังคมไทยนั่นคือแนวทางในการป้องกันครับและวันนี้เองนะครับทางด้านของสำนักงานปปช.นั้นมีแนวทางในการทำงานเพื่อที่จะติดตามนะครับการประเมินสถานการณ์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อปี 2562 ครับวันนี้ครับเราจะมาคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับท่านนิวัฒชัยเกษมมงคลครับซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการปปช.ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณนิตยานครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ กับเรื่องนี้นะครับกับการประเมินสถานการณ์การป้องกันการทุจริตนะครับเมื่อปี
ครับ
2562 ที่ผ่านมานะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ตามรัฐธรรมนูญก่อนนะครับผมฉบับปี 60 เนี่ยฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็มีการกำหนดกรอบเกี่ยวเรื่องหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.
ครับ
เกี่ยวเรื่องการให้ความรู้แก่ประชาชนส่งเสริมความร่วมมือหรือการบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆรวมทั้งกำหนดให้คณะกรรมการปปช.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระทำหน้าที่เป็น center ของเรื่องทุจริตทั้งหมด
ครับ
กรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าพนักงานของรัฐทั้งหมดเนี่ยนะครับคือว่าปปช.ต้องเป็นศูนย์รวมข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ทางปปช.จึงมีการกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์
ครับ
ภายใต้ เรื่องกล่าวหาร้องเรียนที่เข้าสู่กระบวนการของปปช.ทั้งหมดเลยนะครับเราก็มาวิเคราะห์ในปี 61 อาจจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้เพราะว่ากฎหมายเริ่มประกาศใช้บังคับ
ครับ
เราก็นำข้อมูลในปี 62 เรื่องกล่าวหานะครับเราก็พบว่า ในแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหมดนะครับปีหนึ่งเนี่ยปปช.จะรับเรื่องกล่าวหาเนี่ยประมาณตกหมื่นเรื่องเศษๆนะครับประมาณ 10,300 นะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราแยกประเภทเรื่องกล่าวหาเนี่ยว่า 1 เป็นประเภทเรื่องกล่าวหาที่มีเรื่องเดิมอยู่แล้วหรือไม่ก็ปรากฏว่ามีจำนวนประมาณตกเกือบ300 กว่าเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องเดิม
ครับ ครับ
ก็จะลดลงไป นอกจากนั้นแล้วเราก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องที่มันมีข้อมูลหรือรายละเอียดนะครับเราก็สามารถแยกแยะประเภทเรื่องต่างๆนะครับก็เอาข้อมูลตัวนั้นมาใช้ในการดำเนินการเพราะว่าวันนี้ปปช.เองเนี่ยนะครับมีภารกิจหน้าที่ทั้งด้านการป้องกันการปราบปรามนะครับรวมทั้งเกี่ยวเรื่องการทำงานด้านการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็จะใช้ข้อมูลเนี่ยครับผมเพื่อไปผลักดันแล้วก็ไปดำเนินการภายใต้หน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของเราครับ
ครับ ครับเพื่อการทำงานของปปช.นะครับเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคราวนี้เนี่ยอาจจะมีคำถามจากภาคประชาชนครับว่าปกติแล้วในการทำงานของปปช.เองนะครับด้วยจำนวนของเจ้าหน้าที่ละกันนะครับว่าไม่ได้มีจำนวนเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการกลั่นกรองในกรณีข้อกล่าวหาต่างๆหรือว่าคดีความต่างๆนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานครับ
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
กับประเด็นนี้ในการสำรวจนะครับว่าสถานการณ์ของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยจะมาช่วยทำให้การทำงานเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดระยะเวลาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ คือเราก็จะมาดูเกี่ยวเรื่องวิเคราะห์คำกล่าวหาที่เข้ามานะครับว่าจะเป็นคำกล่าวหาที่เช่นมีการ
ครับ
walk in เข้ามาที่ปปช.
ครับ
ก็มากล่าวหาหรือมายื่นหนังสือกล่าวหาต่อปปช.โดยตรงก็มีประเภทหนึ่งประเภทที่มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนก็อีกกรณีหนึ่ง
ครับ
อีกกรณีก็เป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานต่างๆที่พบว่ามีการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานก็จะส่งข้อมูลนะครับมาให้ทางปปช.เพื่อดำเนินการนะครับนอกจากนั้นแล้วมันจะมีประเภทเกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์ที่เราเปิดให้มีการร้องเรียนเข้ามาหรือมีกรณีที่เป็นบัตรสนเท่ห์คำว่าบัตรสนเท่ห์นี่ก็มีความหมายถึงว่า
ครับ
มีข้อมูลข้อเท็จจริงแต่ คนที่ส่งมาเนี่ยจะไม่ระบุชื่อ
ครับ
ว่าเป็นใครอย่างไรนะครับบางครั้งนี่ไม่สามารถติดต่อได้ประเภทอย่างเงี้ยก็มีจำนวนหนึ่งตกประมาณตกกับ 20-30% ของข้อมูลเรื่องกล่าวหาที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งแยกประเภทในการดำเนินการว่าถ้าเป็นเรื่องที่มีข้อมูลรายละเอียดไม่เพียงพอเนี่ยยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะไปอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอากลุ่มประเภทคำกล่าวหาที่ชัดเจนมีตัวตน
ครับ
เรื่องนี้เราก็สามารถที่จะติดตามตัวผู้กล่าวหากรณีที่คำกล่าวหาไม่ชัดเจนมาได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการหรือกระบวนการในการจัดการเราจะแยกประเภทในลักษณะตามคำกล่าวหาที่เข้ามาก่อน
ครับตรงนี้อยากให้ท่านทำความเข้าใจสักนิดนึงครับกับคำว่าผู้ถูกกล่าวหานะครับเพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาผิด
ในการวิเคราะห์ ครับ ครับ ครับ
หรือไม่ผิดอันนี้คือเป็นช่วงการเริ่มต้นของการกล่าวหา
ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับวันนี้บริบทของกฎหมายเนี่ยปรับปรุงใหม่แล้วว่าเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการของปปช.เบื้องต้นเนี่ยจะใช้กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่ามีมูลเพราะฉะนั้นในชั้นเนี่ยคำว่าผู้ถูกกล่าวหาเราจะยังไม่ใช้เราจะใช้ว่าผู้ถูกร้อง
ครับ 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 ครับ
นะครับเหตุผลนะเนื่องจากในชั้นการยกร่างเขามองว่าถ้าเป็นผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ บางครั้งคำกล่าวหานี่ไม่ได้หมายความว่ามีมูลว่าเขากระทำความผิดคือเราไปห้ามคนที่กล่าวหาไม่ได้เพราะฉะนั้นคำกล่าวหาเนี่ยมีหลายกรณีประเภทมีมูลก็มี
ครับ
ไม่มีมูลก็เยอะ
ครับ
เยอะกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ประเภทเนี้ยคนที่ถูกกล่าวหาเองได้รับผลกระทบเช่นเวลาออกข่าวออกหนังสือพิมพ์ว่าคนนั้นถูกกล่าวหาต่อปปชเนี่ย
ครับ
ผลกระทบก็คือครอบครัวเขาชื่อเสียงเขาเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่เขาเพราะฉะนั้นปปชเองเนี่ยไม่ใช่คุ้มครองผู้กล่าวหาอย่างเดียวต้องคุ้มครองผู้ถูกร้องด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเบื้องต้นถ้าผู้ถูกร้องนะครับตรวจสอบเมื่อไม่มีมูลก็คือจบไป นะครับแต่ถ้ามีมูลคราวนี้ต้องเสนอคณะกรรมการเพื่อสั่งไต่สวน
ครับ
ว่ามีมูลคราวนี้นะครับเขาจะตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเราถือว่ามีมูลเพียงพอแล้วที่จะดำเนินคดีกับเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นกระบวนการของปปชก็จะมี2ขั้นตอนอย่างเงี้ยมีขั้นตอนการตรวจสอบก่อนให้ชัดเจนก่อนว่าเอ๊ะมันจะมีมูลพอไหมนะครับถ้าไม่มีมูลจบเลย
ครับ
ถ้ามีมูลเสนอคณะกรรมการปปชตั้งไต่สวนเขาจะตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเพราะว่าในการพูดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องราวของการสำรวจการป้องกันการทุจริตนั้นนะครับอาจจะต้องมีภาพหรือว่ามีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ในสิ่งที่เรากำลังจะพูดกันอยู่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเขานั้นกระทำความผิดนะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อมูลในเรื่องของการถูกกล่าวหาเข้ามานะครับเพราะว่าสังคมไทยต้องเคลียร์กันแบบนี้นะครับเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยอาจจะมองว่าจังหวัดนั้นหรือหน่วยงานนั้นเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนะครับคราวนี้เนี่ยครับผลตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่เราได้มีการสำรวจนะครับ
ครับ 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 ก็จากการสำรวจเราก็จะมาดูว่า 1 ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยคือใคร สังกัดหน่วยงานไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นประเภทหน่วยงานที่ถูกกล่าวหาจะเข้ามาส่วนหนึ่งแล้ว 2 พฤติการตามข้อกล่าวหาเช่นเขาทุจริตเขาก็ทำความผิดตามที่เนี่ยเขาก็ทำในเรื่องอะไร
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีวันนี้ปปชมีทั้งหมด9ภูมิภาคทั่วประเทศนะครับรวมทั้งมีปปจจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนกลางเพราะฉะนั้นใน10แหล่งเราก็จะแบ่งแยกประเภทเป็น10แหล่งข้อมูลว่าในส่วนกลาง
ครับ
มีหน่วยงานไหนที่ถูกกล่าวหาเข้ามามาก มีเรื่องกล่าวหาประเภทอะไรเข้ามามาก
ครับ
นะครับประเด็นแรกที่เราแบ่งเรื่องกล่าวหาคือพฤติการเช่น การกระทำผิดเกี่ยวเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ก็หมายถึงว่ามีงบประมาณลงไปเข้าไปดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างเขาก็ทำผิดในเรื่องอะไรก็เป็นข้อใหญ่นะครับเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตอีกกรณีหนึ่งเช่นกรณียกตัวอย่างนะครับกรณีเจ้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ
เข้าไปจับเข้าไปค้นโดยไม่ชอบไม่มีหมายอันนี้ก็จะเป็นเรื่องกล่าวหาเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติหรือการละเว้น
ครับ
ไม่ดำเนินการโดยชอบหรือโดยทุจริตนะครับอีกกรณีหนึ่งก็เป็นเกี่ยวเรื่องคดีทางด้านทรัพยากรนะครับคดีในหลายเรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีประเภทคดีนี้อาจจะมีพอสมควร
ครับเชิญเลยครับ ครับ
เกี่ยวเรื่องการเรียกรับเงินสินบนการเบียดบังหรือยักยอกทรัพย์สินของทางราชการอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประเภทคดีที่เรานำมาเป็นข้อมูลสถิตินะครับจากสถิติข้อมูลนะครับวันนี้เราก็ปรากฏพบว่าอย่างเช่นข้อมูลในการกระทำผิดในส่วนกลางผมยังไม่พูดถึงหน่วยงานนะครับผมเพราะว่าเกรงว่าอาจจะไปกระทบต่อองค์กรเพราะอย่างที่ทางท่านพิธีกรได้พูดถึงแล้วว่าบางครั้งเนี่ยการกล่าวหาเนี่ยกล่าวหาได้ง่าย
ครับ ครับ ต่อภาพลักษณ์ครับ
ปัญหาคือองค์กรที่ถูกกล่าวหามาเนี่ยนะครับอย่างเช่นวันนี้อ้าวอันดับแรกเนี่ยที่ถูกกล่าวหามามากที่สุดก็คือ
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น อบต.
เทศบาลเมืองเทศบาลนครอบจ.นะครับ ปัญหาที่มีเรื่องกล่าวหาเข้ามามากเพราะว่าหนึ่งงบประมาณเขาสูง
ครับ
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีกระจายอยู่ทั่วประเทศตกเกือบ 8,000 กว่าแห่งเพราะฉะนั้นก็โอกาสสูงที่เขาจะถูกกล่าวหาร้องเรียน
ครับ
และอย่างหนึ่งการ หน้าที่และอำนาจของเขาเนี่ยเขาใกล้ชิดกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นการดูแลระบบสาธารณสุขชุมชนการก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับก็จะมีทางด้านเกี่ยวเรื่องการเมืองด้วย
ครับ
เช่นการเมืองวันนี้อาจจะมี2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งได้รับเรื่องมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นอีกฝ่ายไม่ได้รับเรื่องก็จะมีการกล่าวหาร้องเรียนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าที่กล่าวหามาเนี่ยมีมูลจริงไม่จริงอย่างไรต้องรอผลสุดท้ายของคดีแต่จำนวนปริมาณเรื่องกล่าวหาที่เข้ามาสู่ของปปช.เนี่ยต้องยอมรับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามากนะครับในด้านนี้นะครับ
ครับ ในกระบวนการ ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือผลของการสำรวจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันนะครับว่าผลการสำรวจในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งผลต่างๆครับที่ได้มีการสำรวจออกมาแล้วนะครับจะมีแนวทางในการวางแผนงานในการป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ตามผมมาทำไม อยากได้อะไร โอ้โหคุณผู้ชมครับอยากได้กระเป๋าไหมครับถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ไปกดติดตามที่เพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับ เรามีกิจกรรมไปร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อลุ้นรับกระเป๋าผ้านี้ครับ
ครับถ้าเกิดว่าอยากได้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้ของเราไปก่อนครับ
ให้ไม่ได้จริงไป
มาร่วมสนุกกับรายการเพื่อลุ้นของที่ระลึก โดยการแสดงความคิดเห็นทางแฟนเพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันผู้โชคดีจะได้รับกระเป๋าลดโลกร้อน สัปดาห์ละ 2 รางวัล
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ เคารพธงชาติ ธงขึ้น ตรง
ในโรงเรียนของเราต้องเน้นความรักชาติและความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ วัฒนธรรมก็สำคัญนะ เด็กต้องปฏิบัติและยอมรับในวัฒนธรรมไทย ยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์เราต้องยิ่งบ่มเพาะเด็กไทยให้เป็นอนาคตของชาติ เราต้องปลูกฝังทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน เด็กไทยโตไปไม่โกงไงคะ
คุณผู้ชมครับการสำรวจสถานการณ์การป้องกันการทุจริตนะครับเมื่อปี 2562 นั้นเป็นแนวทางสำคัญครับเป็นข้อมูลสำคัญนะครับในการทำงานของปปช.ไปอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ผลการสำรวจที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับจากสถิติข้อมูลในเรื่องกล่าวหานะครับที่เข้ามาสู่กระบวนการของปปช.เนี่ยเราก็มีการจัดทำข้อมูลแยกทั้งส่วนกลางและตามภูมิภาค9ภูมิภาคนะครับจากสถิติจำนวนเรื่องทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าเรื่อง
ครับ
นะครับที่มีความชัดเจนนะครับผมและก็เป็นเรื่องที่ปปช.มีการดำเนินการเองเนี่ยนะครับปรากฏว่าอย่างเช่นในส่วนกลางนะครับผมมีประมาณสัก690 เรื่องนะครับ ประเภทเรื่องที่ถูกกล่าวหาเข้ามามากก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
อันนี้ตกประมาณเกือบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์กรณีเรื่องกล่าวหาเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยประมาณ 30% เหมือนกันแต่ก็ยังมีส่วนน้อยกว่านะครับเกี่ยวเรื่องการเบียดบังหรือยักยอกทรัพย์สินของหลวงเช่นการใช้รถราชการการนำทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตนอย่างเงี้ยนะครับก็มีประมาณสัก
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก 690 เรื่องการบริหารงานบุคคลเช่นกล่าวหามาเกี่ยวเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายการไม่ได้รับความเป็นธรรมการไม่ผู้บัญชาไม่เลื่อนขั้นเงินเดือนให้อันนี้เป็นเรื่องการบริหารงานบุคคลเกี่ยวเรื่องทุจริตด้านงบประมาณโครงการ
ครับ
อันนี้ก็จะมีสถิติที่น้อยลงมาตามลำดับนะครับเป็นตัวเลขไม่ถึง 10% แต่ มูลค่าความเสียหายเนี่ยสูง เช่นโครงการที่กล่าวหามาเรื่องการดำเนินโครงการรถไฟฟ้า
ครับ
อันนี้มูลค่าแสนล้านเพราะฉะนั้นจากสถิติข้อมูลที่เราได้รับมาเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ ปี 62 เนี่ยเราคิดมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากคำกล่าวหาเนี่ยตก
ครับ
200,000 กว่าล้านบาท
อันนี้คือความเสียหาย
ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากนะครับว่างบประมาณของประเทศที่นำมาลง
ครับ
นะครับในหน่วยงานต่างๆเนี่ยและมีการกล่าวหาว่าทุจริตเนี่ย200,000 กว่าล้านผมยกตัวอย่างอีกหน่วยหนึ่งแล้วกันนะครับเอาอย่างเช่นในพื้นที่ภูมิภาคที่ 5 ภูมิภาคที่ 5 ก็จะกินไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแพร่นะครับอันนี้เป็นภาคเหนือตอนบนนะครับสถิติเนี่ยเขาจะรับเรื่องไปประมาณ584 เรื่องนะครับแต่ของทางภาค
ครับ
5 เนี่ยปรากฏว่าเป็นเรื่องกล่าวหาเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สูงกว่าเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างการจัดซื้อจัดจ้างเป็นระดับที่2นะครับการเบียดบังยักยอกทรัพย์สินทางราชการเนี่ยมาเป็นระดับที่ 3 อันนี้ตัวอย่างเป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลสถิติขึ้นนี้มาเราก็มากำหนดเป้าหมายได้ว่า 1. หน่วยงานไหนที่มีการถูกกล่าวหามาก และเป็นเรื่อง ถูกกล่าวหาในเรื่องอะไร
เรื่องอะไร ครับ
นะครับวันนี้เรามีภาคเรามีปปจ.จังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ป้องกันเรามีหน่วยงานที่จะลงไป 1. เราไปดูก่อนว่าเรื่องที่กล่าวหามาเนี่ย มีการกระทำความผิดจริงหรือไม่แยกมา การกระทำความผิดเขากระทำผิดเพราะอะไร 1 ไม่รู้กฎระเบียบอ้าวเราก็มาวางแผนว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวเรื่องจัดซื้อจ้างสูงใช่ไหมเขาไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายจัดซื้อจ้างใช่ไหมปปช.ลงไปหรือนำหน่วยงาน
ให้เขารู้ครับ ครับ
ที่ดูแลการจัดซื้อจ้างเช่นของกรมบัญชีกลางลงไปให้ความรู้กับเขาไปถ่ายทอดเขาว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหนมีประเด็นอะไรที่ถูกกล่าวหาเข้ามานะครับไปปรับปรุงแก้ไข 2. เช่นกรณีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบของทางพนักงานสอบสวนนะครับเราก็จะแจ้งข้อมูลหรือสถิตินี้ลงไปในพื้นที่ลงไปเฝ้าระวังว่าหน่วยงานนี้ เกิดขึ้นในพื้นที่ไหน
ครับ
เราไปเฝ้าระวังป้องกันวันนี้ปปช.มีหน้าที่และอำนาจอย่างหนึ่งนะครับว่ากรณีที่อาจจะมีการทุจริตหรือมีการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ปปช.ต้องลงไปเลย แตกต่างกับกฎหมายเดิมกฎหมายเดิมเนี่ยกำหนดบอกว่าต้องมีเหตุทุจริต
ครับ อืมถึงจะลงไป
และปปช. ถึงจะไปรับคำกล่าวหา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บริบทเปลี่ยนไปแล้วปปช.ต้องไประวังก่อนที่จะก่อให้เกิดการกระทำความผิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไประงับยับยั้งการกระทำความผิดไม่เกิดขึ้นเรื่องกล่าวหาร้องเรียนที่จะเข้าสู่กระบวนการปปช.ก็มีน้อย
ครับ
หนึ่งความเสียหายไม่เกิดขึ้นนะครับผู้ที่จะกระทำก็เกรงไม่กล้าที่จะทำความผิดเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ครับที่จะสนับสนุนการดำเนินงานของปปช.ในอนาคตต่อไปครับ
ครับเรามองเป็น2มิติครับคุณผู้ชมมิติที่1ก็คือเรื่องของการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทุจริตครับเพราะว่าทุจริตขึ้นมานะครับจะต้องสูญเสียงบประมาณไปอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็เป็นภาพครับที่ประชาชนนั้นอาจจะได้รับผลประโยชน์อย่างไรก็ถูกตัดโอกาสไปนะครับถ้าเกิดว่าเกิดการทุจริตขึ้นมาแล้วนะครับและยังรวมไปถึงเรื่องของการสูญเสียงบประมาณครับในการที่จะต้องลงไปปราบปรามในเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติที่1ครับแต่อีกหนึ่งมิติก็คือเรื่องของการที่หากเราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตได้นะครับการทำงานที่จะเป็นผลออกไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วก็การทำงานภายในหน่วยงานเองไม่ว่าจะเป็นระดับของผู้บังคับการนะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ใต้การบังคับการนะครับก็สามารถที่จะทำงานเชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยแล้วภาคประชาชนล่ะครับเขาจะมามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างกับการสำรวจสถานการณ์การป้องกันการทุจริตนะครับ
ครับ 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 ครับผม วันนี้นะครับต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกง
ครับ
ให้ความสำคัญกับภาคประชาชนมาก นอกจากที่จะกำหนดไว้อยู่ในมาตรา 13 ของรัฐธรรมนูญแล้วในมาตรานั้นยังกำหนดเกี่ยวเรื่องหนึ่งให้ความรู้
ครับ
และต้องคุ้มครองผู้ชี้ช่องเบาะแสคือรัฐเนี่ยต้องจัดให้มีมาตรการในการคุ้มครองผู้ชี้ช่องเบาะแส
ครับ
เพื่อป้องกันว่าถ้าเขาชี้ช่องเบาะแสแล้วเขาได้รับการกระทำหรือได้รับผลกระทบจากการให้ข้อมูลน่ะ รัฐให้ความคุ้มครองเขาอย่างไรวันนี้เราก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าคณะกรรมการสปท.ตัวย่อนะครับคือส่งเสริมการให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับผมในการดำเนินการเรามีกองทุนปปช.ที่จะส่งเสริมสนับสนุนภาคประชาชนเนี่ยสามารถขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนนี้ได้โดยจะทำโครงการ
ครับ ครับ
วันนี้เรามีกลุ่มสตรอง นะครับที่เรามีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือให้การความรู้ว่าในการดำเนินการของกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละจังหวัดเรามีทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับ การที่จะลงไปเฝ้าระวัง เข้าไปดูแลว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีการจัดซื้อจ้างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายระเบียบหรือไม่อันนี้ก็จะค่อยเป็นหูเป็นตาให้เรานะครับส่วนหนึ่งนอกจากนั้นเรายังมีภาคเกี่ยวเรื่องสื่อมวลชนเรามีทางเว็บไซต์ที่ข้อมูลอย่างเช่น
ครับ
Watchdog ใช่ไหมครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคนที่คอยเฝ้าระวังชี้ว่ามันมีการทุจริตเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งก็มีหลายเรื่องนะครับว่าที่ภาคเอกชนรวมทั้งประชาชนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆภาคประชาชนวันนี้
ครับ
มี สื่อหรือว่าหมายถึงมือถือ ระบบสารสนเทศไอทีต่างๆเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย
ครับ
อย่างคดีที่เกิดขึ้นที่อบจ.ลำพูนนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังเลยว่าการจัดซื้อชุด care set หรือชุดป้องกันโควิดหรือเยียวยาโควิดนะครับปรากฏว่าชาวบ้านพอได้รับถุง
ครับ
care set เข้ามาเอามาเปิด เอ๊ะผ้าขนหนูราคา20 บาท30 บาททำไมเอามาแพงจังเลยชุดต้อง 500 บาทพอไปคลี่ดูเอ๊ะมูลค่าน่าจะประมาณแค่300ก็ร้องเรียนขึ้นมาคือประชาชนไม่ทนแล้ว
ครับ
นะครับไม่ทนต่อการทุจริตเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการป้องกันเนี่ยปปช.ภาคองค์กรเดียวทำไม่ได้ต้องมีการบูรณาการในภาครัฐทั้งหมดรวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประชาชนต้องไม่ทนพอไม่ทนทำไงครับก็ต้องแจ้งข้อมูลเบาะแสมายังปปช.เพื่อให้ลงไปดำเนินการวันนี้ปปช.มีทุกจังหวัดมีภูมิภาค9ภูมิภาคมีส่วนกลางท่านสะดวกที่ไหนเนี่ยครับท่านได้ข้อมูลที่ไหนเนี่ยอย่าทนนิ่งเฉยไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องแจ้งข้อมูลนะครับผมถึงบอกว่าผมยกย่องเลยที่อบจ.ลำพูนและพอเขาร้องเรียนเข้ามาเนี่ยภาค 5ลงไปดำเนินการรวดเร็วเลยครับ
ครับ
วันนี้แจ้งข้อหาเสร็จเรียบร้อยสรุปรอเสนอคณะกรรมการวินิจฉัยแค่นั้นเองว่าจะผิดจะถูกอย่างไรครับ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังประชาชนนะครับที่เขามีอำนาจด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดว่ามีความสุ่มเสี่ยงจากทุจริตเนี่ยพลังประชาชนนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับในวันนี้เองนะครับการทำงานของปปชนะครับที่เราอาจจะต้องหาข้อมูลนะครับหรือว่าคำร้องเรียนต่างๆเนี่ยจากภาคประชาชนด้วยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าอยากให้ท่านฝากเอาไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดอคติในใจเพราะว่า
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ข้อร้องเรียนนั้นอาจจะต้องมีมูลเหตุจริงๆของการที่จะเกิดการทุจริตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นข้อร้องเรียนที่อาจจะกลั่นแกล้งกันนะครับหรือว่ามีอคติในใจอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากให้ฝากบอกกับภาคประชาชนสักนิดนึงครับ
ครับ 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 ก็อย่างที่ทางท่านพิธีกรว่านะครับผมจากสถิติข้อมูลเรื่องกล่าวหาที่เข้าสู่ระบบปปชเนี่ยความจริงปปชเองเนี่ยเรื่องที่เข้ามาหมื่นเรื่องเนี่ยปปชชี้มูลประมาณแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ครับ
แสดงให้เห็นว่าอีกประมาณเกือบ 60% กว่าๆเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะไม่มีมูล นะครับหรือเป็นเรื่องที่มีการกล่าวหาซึ่งเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้กล่าวหา เช่นบางครั้งเนี่ยนะครับเขาคือกฎหมายบ้านเราเนี่ยครับผมต้องยอมรับอย่างเช่นกฎหมายมาตรา157ประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตำรวจเข้าไปถึงพื้นที่เสร็จปุ๊บไม่พอใจก็กล่าวหาว่าปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแล้วเพราะฉะนั้นการกล่าวหาเนี่ยยอมรับว่าง่าย
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่ท่านจะกล่าวหาเนี่ยอยากจะฝากท่านว่าช่วยตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงท่านอาจจะไม่เข้าใจในประเด็นข้อกฎหมายไม่เป็นไรครับอาจจะมีการหารือในข้อร้องเรียนกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการกระทำผิดในมีมูลอาญาหรือไม่ จำเป็นต้องร้องเรียนต่อปปชไหมนะครับหรือเรื่องนี้เป็นเรื่องการบริหารจัดการเช่นการไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งก็จะมีหน่วยงานอื่นที่สามารถรองรับการดำเนินการได้เช่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับการใช้อำนาจทางปกครองหรือบริหารที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมร้องไปทางนั้นได้แต่ถ้าเกิดเข้าถึงเจตนาเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดแล้วอันนี้จะเข้าสู่โหมดหรือการดำเนินการของปปชได้นะครับเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งกรณีการร้องเรียนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
บางครั้งจะร้องเรียนมาเรื่องลักษณะว่าเป็นการเลื่อยขาเก้าอี้กัน
ครับ
และเรื่องประเภทนี้จะมีมากในช่วงใกล้สิ้นปีก็มาเรื่องการแต่งตั้งยกย้าย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนสูงมากก็ต้องฝากเอาไว้นะครับว่าการร้องเรียนอยากจะให้ท่านช่วยตรวจสอบดูนิดนึงแล้วก็เอาเฉพาะข้อเท็จจริงจริงๆนะครับไอ้ข้อเท็จเนี่ยอย่าไปเอามากนะครับเอาข้อจริงๆนะครับแต่เขาต้องเรียกว่าข้อเท็จจริงนะครับผม
ครับ
<laughs> รวมทั้งหลักฐานพยานหลักฐานที่ได้
ครับ
บางครั้งเนี่ยกล่าวหามาเป็นปปช.บอกว่าให้ช่วยตรวจสอบหน่อยอาจจะมีการกระทำผิด อาจนู่นอาจนี่หรือไปตัดข่าวหนังสือพิมพ์มาซึ่งความจริงปปช.มอนิเตอร์ข่าวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับผม
ครับและเมื่อในวันนี้นะครับเราอยากให้พลังของภาคประชาชนหรือว่าทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับภาคเอกชนภาคีเครือข่ายต่างๆครับมีความสำคัญต่อการที่มาร่วมกันในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วก็ทำให้ปปช.นั้นก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตไม่ให้เกิดความเสียหายในการนำเงินงบประมาณแผ่นดินหรือว่าในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นไปสู่ความเสียหายได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเรื่องของการร้องเรียนไปข้อมูลต่างๆครับจะต้องมีความชัดเจนและต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อรวบรวมให้ประเทศชาติของเราครับมีความโปร่งใสกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับท่านนิวัฒชัยเกษมมงคลนะครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ และคุณผู้ชมเองนะครับก็มีส่วนสำคัญยิ่งครับในการที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่จะมาร่วมกันต่อต้านปัญหาการทุจริตต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเราจะไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นสามารถส่งข้อมูลต่างๆครับที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับว่าจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านครับส่งไปได้ครับที่ยังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดที่ท่านพักอาศัยอยู่นะครับแค่นี้เองครับเราก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมาไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับและช่วงท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ชมเราสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันได้นะครับเพียงแค่ส่งข้อมูลต่างๆครับแสดงความคิดเห็นนะครับมายังแฟนเพจ Facebook กระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับแค่นี้ครับทางรายการก็มีของที่ระลึกมอบให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เช่นกันนะครับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ